สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex for you ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับรัดฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย สภาการค้า อี ยู ประจำจีนชี้นะครับว่าต่างชาติกังวลปมจีนเนี่ยไม่ชัดเจน เรื่องแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจ นายเยนส์นะครับเอลส์เคลุนด์ประธานสภาการค้าสหภาพยุโรปประจำประเทศจีนกล่าวว่า จีนจำเป็นที่จะต้องชี้แจงเรื่องวิธีการวางแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ชัดเจน รวมถึงให้ข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการปราบปรามที่เกี่ยวข้องกับประเด็นความมั่นคงของชาติ ซึ่งสร้างความกังวลแก่ชุมชนธุรกิจต่างชาตินะครับ จีนเนี่ยมีแนวโน้มนะครับนักลงทุนครับผมเศรษฐกิจที่อ่อนแอในไตรมาสที่สองส่งผลให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลออกมาให้คำมั่นว่าจะออกนโยบายเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นอกจากนี้แล้วบรรดานักวิเคราะห์ยังได้ปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจจีนในปีนี้อีกด้วย มันก็มีความสงสัยอยู่นะครับว่าจีนนั้นกำลังจะไปทางไหนกันแน่ ดังนั้นผมก็คิดว่าการจัดการกับความไม่แน่นอนเหล่านี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วน นายเอสคลุนนะครับได้กล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ระหว่างการให้สัมภาษณ์ที่สำนักงานใหญ่ของสภาการค้าในกรุงปักกิ่งเมื่อวานนี้ นายเอสคลุนได้ชี้ว่าการตอบสนองนะครับการตอบสนองทางนโยบายของจีนนั้นสร้างความสับสนและก็ไม่ชัดเจน เราเชื่อว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้การสร้างความเชื่อมั่นในเส้นอนาคตของจีนเนี่ยจะต้องถูกกำหนดขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญ นายเอสคลุนได้กล่าวเสริมเอาไว้ครับ นี่คือทั้งหมดที่เราได้นำมารายงานนะครับ สวัสดีครับ